ตามตั้มกระจอกระจอพี่เราหมดผม
แม่นอยู่แต่ว่าตัวนี้ปล่อยมันดันออกดันออกมันบิดก่อน
อยู่หันดัน
งานนี่ดันออกเลยนี่เห็นป่ะนี่ จะน่ากับครัวออกจนก็เป็นปุ๋ยอีกคือเก่าเลยนี่
นี่ดันออกแล้วเป็นแบบที่ว่ามีน้ำเด้นี่ งามๆนี่ว่ามันสิมีบ่แม่นเด้นี่ นี่ กรีดนี่เลี้ยงอุ้ยๆซื่อๆ
มันยังเป็นแกนอยู่เดี๋ยว
จอเบิ่งมานี่เลี้ยงอุ้ยๆซื่อๆบ่มีน้ำเด้นี่
อันนี้เห็นว่ามันผมเลยเอาล่องตัวนี้ก็หน้าข้างบนมันก็ออกของมันเลย
ออกอยู่แล้วก็เบิด
ปกติยางพวกนี้กันคันมันบ่ได้ใส่อีหยังเลยนี่ก็มันขีดอีหลีก็บ่ออก ยังเขียดยังอยู่เขียดเป็น ไอ้สหสาคันกับ มิตรจัดที่กันหรอวะ
นั่นตัวนั้นจน
ใส่ยันใส่มีด
เนาะที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเนาะหัวหน้าที่เพิ่นเอาไปใส่เนาะอังตายก็หนี
ตายครับก็นี่อีก
แม่นตายค่ะก็หนีเพิ่นเอาไปใส่น่ะ
มันบ่มีหยังนี่นั่น
อ๋อมันบ่ทันได้สั่งเปลือก อันนี้น้ำยามกออกมาอยู่เดี๋ยว
อย่าว่าอย่าว่า
ผมไปเฮ็ดมันทันได้สั่งเปลือก
เห็นมาหลายแล้วประเภทว่าออกบ่ออกนี่ย่อยพวกพวกพวกไปเลย
ก็ยาวๆคนนี้นะคะให้มันย่อย
เขียดยาวกว่านี้ตีเห็นบ่
เอาข้าวสารกะกรีดเลยเอาน่ะยาวรถอ่ะ
เอา
เอามองไหน
กรีดกันเจ้าเอา จัดการ อันนี้แบบพึ่งใส่นะเอากรีดลองมึงเอา จริงๆนี่มันยังเป็นแกน
ตัวนี้มันเขาบ่ทันได้มาต่อมันดอกเพราะว่ามันยังบางๆอยู่นี่
เฮ้ยกรีดมองมันแตกนั่นละกรีดรถ อยากหูจักคือกันละว่าอันใดมันจ้าอันใดมันมู
ให้ละความเนี่ยเขาไม่ขีดมันยัง
กินเลย
มันบ่ทันได้มา
บ่ทันได้มา
เฮาก็บ่กล้าเอาเขาไปเลิกน้ำ
เลิกเลยครับเลิกเลย
เดี๋ยวมันก็ซึมอย่างเดียวเว้ย
เห็นบ่นั่น
มันเห็นออกหลายแล้วเดี๋ยวมันขีดเดี๋ยวบัด
มาแล้วตอนนั้นมา
ปีเดียวเลยนี่ จากบ่มีมันสิเป็นแบบนี้นี่
มันแตก
โอ้ยมาเลยเด้เนี่ย
แตกแล้วกัน
นั่น
ดีใจบ่เนี่ยคันนี้จังซี่นี่
ดีใจแบบสิดีใจมันเริ่มมาแล้ว
เบิ่งสภาพเนี่ยเปลือกนี่คือหลักฐานเก่าเลยเนี่ย
ปกติแต่ก็มีแต่แล้วพร้อมบ่พี่แล้วนี่
แล้วเลย
แล้วพร้อมเลยบ่
ผู้ใดเป็นเจ้าของสวนพ่อมันบ่นี่
แม่น